ที่เห็นนี่บ่แม่นต้นอีหยังเด้อค่ะเด้อต้นบักตำแยเด้อค่ะ บักตำแยฝรั่ง มันก็ take over เด้อบัดทีน่ะทีน่าบ่ค่อยได้มีเวลามาอันจัดการ มื้อนี้ล่ะสิเมียนแม่นเบิดเลย ถ้าเบิ่งบัดทีน่ะถ้าเบิ่งอืม ถ้าเบิ่ง มึงอย่าจื้อ สวัสดีค่ะ นี่คือมุมที่เป็นปัญหามากที่สุดของทีน่าอยู่ <laughs> อยู่ในสวนเนี่ย อะไรก็ไม่เท่ากับต้นตำแยมัน take over อันนี้นะคะ ที่เห็นเห็นคือต้นตำแยนะคะ หนามเขาก็จะเยอะ แล้วก็เขาก็จะ เป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บปวดแสบปวดร้อนแต่ทีน่า วันนี้ได้ถุงมืออย่างหนามาก็เลยจะ มาดึงออกแต่ก่อนที่จะเอาตำแยออกเนี่ย เราก็มีต้นไม้ของเราต้นเจเรเนียมเนี่ย มันกำลังจะออกดอกด้วยเห็นไหมคะเนี่ย ดอกเขาก็จะ ออกมาสวยใช่แต่ทีนี้อะ ทีน่าเอ้ยก็ไม่รู้จะทำยังไงก็จะต้องแบบรื้อออก รื้อออกอันไหน พอที่จะปลูกใหม่ก็ปลูก อันไหนที่ไม่ได้ปลูกใหม่ก็คือ มันก็ช่วยไม่ได้ มันจะให้ตำแย take over เป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย มันไม่ได้การแล้วจะฉีดสเปรย์ก็ไม่ได้ เพราะว่า เราจะไปโดนต้นไม้ต้นอื่น โดยเฉพาะต้นกุหลาบต้นนี้เก่าแก่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งทีน่าก็อยากจะทำ บริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่นั่งเป็นซุ้มกุหลาบสวยๆ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี อืม ทำไปได้นิดหน่อยเมื่อวาน เดี๋ยวก็มาทำต่อเห็นนะคะ เนี่ยหญ้าหมดเลยทั้งหญ้าทั้งดอกไม้ ปนกันไปหมดเลย คือแบบเครียดมากขยะก็เยอะ โอเค เดี๋ยวมาจัดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นถุงมือหนาๆ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นอะไรที่หนากว่าอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า อันเนี้ย จะใช้ดึง โอ้ยมัน มัน มันแย่เนาะแต่ทีนี้ทีน่าก็จะมาดูว่า เออ อันไหนมันเป็นเนี่ยเห็นไหมคะต้นเจเรเนียมเนี่ยเขาก็จะออกมา ง่ายมากทีน่าจะแยกเอาไว้ จะเอาไปปลูก ปลูกในกระถางใหม่เนี่ยเห็นไหมมัน มันจะ take over ไปซะหมด ก็คือ นี่ อันเนี้ยจะเอาไปปลูกใหม่ ใส่กระถางใหม่ เอาออกหมดเลยจะได้ง่าย ดินก็ติดไปด้วยไม่เป็นไร ก้านพวกนี้มันก็ยังไม่ตายหรอก ถ้ามันจะเกิดมาก็คือเกิดมา แต่เราก็ นี่มันปลูกมาหลายปีแล้ว ทีน่าได้เจเรเนียมพันธุ์นี้มาจากแฟน แฟนเก่า แฟนเก่าของทีน่าเสียชีวิตไปแล้วแหละ เป็น เขาเป็น architect เนาะ เป็นสถาปนิก อันนี้ทีน่าก็จะถอนไปไว้อีกข้างหนึ่ง อันไหนที่จะทิ้งก็คือทิ้ง เนี่ยมันก็ตายไปมั่งแล้วล่ะค่ะ อันที่ไหนที่ไม่ตายเนี่ยทีน่าก็จะเอาไว้ คือมันเก่าแล้วอ่ะ มันก็มีแต่หญ้าปกคลุม อันไหนใช้ได้ก็ใช้ ปลูกใหม่อันไหนมันดูจะ เห็นไหม กลายเป็นดอกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเขาไม่ตายเขาก็ขยายใหม่ได้ สำคัญที่ว่าหญ้าเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยมันขยายเร็วกว่า ต้นไม้เราอีก ต้นไม้เราอะเกิดช้า กว่าจะเป็นดอก แต่หญ้านี่โอ้โห take over ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งเลือกละแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เอาติดไว้อย่างนี้ก็คือฝังไว้ก่อน แล้วเข้ามาเลือกกัน เนี่ยเขาก็อยู่ทนเหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้ เน่าไปแล้วก็มี นี่จะเอาให้ดูนะ ว่าเขาเป็นแบบไหน แตะไม่ได้นะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือหนาๆนี่ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย มันตอด มันจะปวดแสบปวดร้อนเป็นผื่นแดงๆแบบ นี่ รากมันดูสิเนี่ย มันจะไม่ take over ได้ยังไง รากพวกเนี้ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก ถ้าเกิดมันขึ้นมาก็ จำเป็นจะต้องสเปรย์แต่ว่า เราไม่ชอบ ใช้สารเคมี ในสวน แต่เราก็จะพยายาม เลือกเอาว่า ให้ให้เอาออกแบบนี้ก่อน ถ้าสมมติว่ามันเหลืออดเหลือทนจริงๆต้นที่มันโผล่มาใหม่ๆก็จะต้องสเปรย์กัน ไม่ได้หรอกไม่อย่างนั้นก็ มีปัญหาเหมือนเดิมอีก ทีน่าขอสารเคมีจาก จากทางฟาร์มที่เช่าอยู่เนี่ยเขาไม่ให้ เข้าใจอยู่ว่าเขาจะให้คนอื่นไม่ได้ที่ไม่มีลายเส้นแต่ว่า เราขอขอเขามาสเปรย์ในสวนเราเนี่ย สวนก็เป็นสวนของเขาไม่ใช่สวนของเรา ถามว่าอันนี้มันผลประโยชน์มันได้ของใคร มันก็ได้ของเขานั่นแหละ แต่ว่า ทีน่าก็คือเป็นคนเช่าเนาะ แล้วก็บอกเขาว่าเออ weed อะหญ้าน่ะมัน take over นะ มัน take over เห็นไหมนะรากเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มันจะ อยู่ได้ยังไงอันนี้บริเวณตรงนี้เองนะเนี่ย อันนี้สายไฟของทีน่า คนเราอะเนาะ ของแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้ เราก็บอกว่าถ้าไม่ให้ฉันทำอ่ะ ก็เอา เอาให้คนสวนน่ะ มาสเปรย์ให้ฉันหน่อยสิ เขาก็บอกว่าให้เราอ่ะ เออ control เอาเองซื้อสารเคมีมาฉีด จะบ้า มันไม่ตาย มันจะต้องมียายาฆ่าหญ้าที่ ที่แบบแข็งแรงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แข็งแรงเขาเรียกอะไร ที่รุนแรงก็คือมีส่วนผสมของไกลโซเฟตเยอะๆอ่ะ ยาฆ่าหญ้านั่นน่ะ เออ ที่เนี่ยเราซื้อไม่ได้นะเมืองไทยเนี่ยเราซื้อได้ ทุกคนน่ะที่เป็นฟาร์มซื้อได้หมดถึงไม่ใช่คนทำฟาร์มก็ซื้อได้แต่ที่นี่ ถ้าเป็นไกลโซเฟตแบบชนิดนั้นน่ะ จะต้องเป็นเจ้าของฟาร์มจะต้องมี license จะไปซื้อ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ได้อยู่มีอยู่แต่ประเภทที่เขา ผสมมาจางๆแล้วใส่สเปรย์มาแล้วเราก็มาฉีดอ่ะ ทีนี้มันจะได้ผลเหรอมันก็เปลืองเราตายอ่ะดิ สรุปก็คือ บ่นไปอย่างนั้นแหละ เขาก็ไม่ได้ให้เราอยู่ดีอะ เราก็มาทำวิธีนี้เอา ออกกำลังกายไปด้วย บ่นไปด้วย ช่างมัน ต้นมันอย่างเงี้ยก็เอาออก เอามาปลูกใหม่ อาจจะปลูกใส่กระถาง อาจจะปลูกใส่กระถางก็ได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวทีน่าเอาให้ดูว่า <laughs> ทำได้แค่นี้แหละ เห็นไหมเนี่ย ปาไปเจ็ดแปดนาทีแล้วเนี่ย เห็นไหมไม่เหนื่อยจะให้ทำยังไง ดูสิเนี่ย เนี่ย ก็ลองมาดูกันก็แล้วกันมาลุ้นว่า ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้คือสวนที่รกๆของทีน่า สไตล์ของทีน่าก็คือรกอย่างนี้ ให้เพื่อนๆดู โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ กำลังอัน กำลังสิแล้ว ฝนตกก่อนเด้อค่ะเด้อ ทีน่าก็ต้องมาเมี้ยนของข้าวเมี้ยนของ อันนี้บริเวณที่ทีน่าเคลียร์ไว้ แล้ว เคลียร์ไว้น้อยเดียว อันนี้คือหญ้า อันนี้คือคืออัน หยังเกาะ ตำแย เนี่ย ตำแย แล้วที่เหลือ ที่เหลือก็คือว่าเดี๋ยวสิมาอั่นจัดการมื้ออื่น เพราะว่าฝนตกแล้วค่ะ อันนี้คือต้นไม้ของทีน่าเด้อ บัดนี้ทีน่าเอาไปปลูกบ่ทันแล้วมื้อน่ะ ทีน่าสิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย ทีน่าสิเฮ็ดจั่งใด เป็นเคียๆจั่งซี้ มันบ่ตายดอกจ้า มื้อสองมื้อก็บ่ตายดอก ทีน่าสิเอาใส่กล่องกระดาษไว้นี่ซะก่อน แล้วฝนตกมาเขาก็ซุ่มคือเก่า เอ้า ต้องระวัง เพราะว่าอันนี้มันตำแยมันอาจสิติดมานำแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือที่ใส่ถุงมือนี่แหละจับ ว่าจั่งซั้นก็อาจสิโดนมันตอด อันนี้ค่ะ ใส่กล่องไว้ <laughs> โอ๊ยลำบาก เฮ็ดให้เจ้าของลำบาก ดอกมันงามงามเดะเนี่ย เจเรเนียมมันเนี่ย เออ กลิ่นมันก็ กลิ่นใบมันน่ะหอม อืม เจเรเนียม จักว่าพันธุ์อิหยังเขาบุ ชื่อเขาน่ะแท้ๆน่ะ แต่ว่าเอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้มื้ออื่นก็จั่งค่อยสิอั่นมาจัดการ โอ้ย ขอโทษขออภัยกล้องก็แย่หลาย เดี๋ยวมื้ออื่นทีน่าสิมาจัดการใส่เอาใส่กระถาง หรือว่าจะต้องปลูกใหม่ ปลูกให้มันเป็นระเบียบกว่าเก่า แต่ว่าต้องเอาบักตำแยออกก่อน ต้องเอาต้นตำแยออกก่อน เพราะว่าจั่งซั้นก็ลามมาคือเก่า เราต้องแน่ใจว่าต้นตำแยยังไม่เหลืออยู่ อืม นั่นล่ะปัญหา เป็นปัญหามาโดนแล้วจ้ะ ทีน่าก็จักว่าสิเฮ็ด เอ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เว้าแล้วก็เว้าแล้วก็คือเว้าอีก เห็นบ่น่ะ ตำแยน่ะ ตอดทีน่าน่ะ อันเนี้ย เห็นบ่น่ะ นี่ โอ๊ย พลาดท่าเสียรู้มันจนได้ ห่ามึงเอ้ย เออบ่เอาแล้วบัดทีนะ มื้อใหม่ค่อยมาจัดการ มื้ออื่นจั่งว่ากันฝนตกล่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เอ้ย จั่งว่าเนาะ นี่หน้าบ้านเด้อค่ะ รก <laughs> รกอะยะ แต่ว่าอันนี้เป็นเจเรเนียมทีน่ารื้อออกมา เพราะว่ามันมีอั่น มันมีหญ้า มันมีวัชพืช ซึ่งเขาเรียกว่าตำแยฝรั่ง take over ไปเบิดแล้วทีน่าแต่หัวแต่เฮ็ดได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็สิมาเคลียร์ให้เบิ่งว่าสิว่า ว่าสิมันสิอั่นสิเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ซุ้มกุหลาบทีน่าเด้อค่ะเนี่ย โอ๊ยเว้าก็บ่ถ่อง เป็นอิหยังมื้อเนี่ย เออ หิวข้าวติ นี่ นี่คือสวนเด้อค่ะเด้อ รกคือเก่า เออ รกคือเก่า อะยะคือเก่า บ่เป็นหยังดอก เดือนหน้าก็แปลน โอเคเนาะ เบิ่งเอาไว้